วันนี้จะมาเล่านิทานอีสปเรื่องกระต่ายกับหนู พร้อมแล้วมาฟังกันเลย ในป่าดงสีรุ้งที่เต็มไปด้วยต้นไม้หลากสี และกลิ่นหอมของดอกไม้แปลกตา มีเด็กหญิงนักสำรวจตัวน้อย ชื่อว่านูน่าและเพื่อนสนิทของเธอคือตากิ กระต่ายสีขาวขนฟูนุ่ม ทั้งสองเป็นเพื่อนรักกันมานาน และมีนิสัยชอบผจญภัยสำรวจสิ่งใหม่ๆในป่าลึกลับแห่งนี้ วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ เล่นใบไม้หลากสีอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงเพลงแว่วๆมาจากทิศตะวันตก ลันลันลา ดวงดาวเต้นรำ ลันลันลา เสียงนั้นสดใสจนทำให้ใบหน้าของนูน่าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ตากิ นายได้ยินไหม หนูน่ากระซิบ ได้ยินสิ เสียงเพลงนี้ฟังแล้วอยากเต้นตามเลย ตากิตอบพลางขยับหู ทั้งคู่จึงตัดสินใจเดินตามเสียงเพลงไปเรื่อยๆ จนเจอกับกระต่ายอีกตัวหนึ่ง ขนสีขาวสะอาด และมีโบสีทองผูกหูไว้ข้างหนึ่ง เขากำลังเต้นรำและกอดตุ๊กตาตัวน้อยไว้ในมือ สวัสดีครับ ฉันชื่อตากอดครับ กระต่ายตัวนั้นกล่าวอย่างสดใส หนูน่ายิ้มกว้าง ฉันนูน่า และนี่คือตากิ เราได้ยินเสียงเพลงของเธอจากไกลเลยล่ะ ทั้งสามกลายเป็นเพื่อนกันอย่างรวดเร็ว และเริ่มเต้นรำกันท่ามกลางแสงแดดที่ลอดผ่านต้นไม้ แต่แล้วลมเย็นๆก็พัดพามาอย่างแปลกประหลาด ฟู่ เสียงกระซิบแผ่วเบามากับลม ตามเสียงเพลงของดวงดาว ตามเสียงหัวใจของเธอ หนูน่าหันซ้ายหันขวา ใครพูดน่ะ ตากิหรี่ตา มาจากทางเหนือ ฉันจำได้ นั่นคือ ป่าลึกดอกแสงดาว ตากอดพูดเสียงเบา ไม่มีใครกล้าเข้าไปที่นั่นมานานแล้ว เพราะว่าต้นไม้ที่นั่นจะเรืองแสงตอนกลางคืน และดอกไม้จะเปล่งเสียงเวลาลมพัด หนูน่ากำมือตัวเองแน่นอย่างมุ่งมั่น งั้นเราต้องไป บางอย่างกำลังเรียกเรา ทั้งสามเริ่มออกเดินทางไปยังป่าลึกแห่งนั้น ผ่านทุ่งดอกไม้เรืองแสง ข้ามลำธารเล็กๆที่มีปลาโปร่งแสงว่ายอยู่ข้างใต้ น้ำใสจนเห็นเงาสะท้อนของพวกเขา ตากิ ดูนั่น ผีเสื้อเรืองแสง ว้าว มันบินเป็นรูปหัวใจเลยล่ะ พวกเขาเดินจนตะวันลับฟ้า และแสงดาวเริ่มส่องแสงเหนือยอดไม้ หนูน่าหยุดเดินแล้วชี้ไปข้างหน้า นั่นไง ป่าดอกแสงดาว ต้นไม้ในป่าลึกแห่งนั้น มีเปลือกสีเงินระยิบระยับ ใบไม้ส่องแสงเป็นสีฟ้าอมม่วง และพื้นดินก็เต็มไปด้วยดอกไม้สีทอง ที่ดูเหมือนจะสั่นไหวเบาๆ ตามเสียงเพลงลม เสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง ตามเสียงหัวใจไปยังใจกลางแห่งแสงดาว พวกเขาเดินลึกเข้าไป และพบกับวงกลมของต้นไม้ใหญ่ห้าต้น ที่เรียงตัวกันเหมือนกำแพง ล้อมรอบกลางป่า ทันใดนั้น กลางวงต้นหวายก็มีแสงสว่างส่องลงมา และปรากฏเป็นดอกไม้ดวงดาว ดอกเดียวเปล่งแสงสีทองอ่อนๆ ดอกไม้ที่ร้องเพลงได้ ตากิพูดตื่นเต้น เสียงเพลงแผ่วเบาเริ่มเปล่งออกมาเบาๆ คล้ายเสียงขับกล่อม ความกล้า ความหวัง และมิตรภาพคือแสงที่แท้จริง นูน่าหยิบสมุดจดจากเป้สะพายหลัง เธอบันทึกทุกสิ่งที่เห็น พร้อมวาดรูปดอกไม้ดวงดาวลงไป ฉันจะเรียกที่นี่ว่า ใจกลางแห่งเสียงหัวใจ นูน่าพูดด้วยน้ำเสียงอบอุ่น ขณะที่พวกเขากำลังจะเดินกลับ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นมาอีกครั้ง แต่คราวนี้ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ขอบคุณที่พามิตรภาพกลับคืนสู่ป่าดอกแสงดาว ทันใดนั้น ดอกไม้ที่กลางวงต้นไม้ก็ลอยขึ้นบนฟ้า และแปลเปลี่ยนเป็นแสงดาวดวงหนึ่ง พุ่งขึ้นไปประดับบนท้องฟ้ายามค่ำ ตากอดยิ้ม บางทีเราคงช่วยให้วิญญาณของแสงดาวได้กลับบ้านแล้วล่ะ หนูน่ากับตากิมองท้องฟ้าแล้วหัวเราะเบาๆอย่างมีความสุข เมื่อพวกเขากลับมายังป่าดงสีรุ้ง ทุกอย่างก็ดูจะเปลี่ยนไปเล็กน้อย ท้องฟ้าดูสดใสขึ้น ต้นไม้ดูยิ้มได้ และเสียงเพลงแว่วๆ ยังคงดังก้องอยู่ในใจของทั้งสาม หนูน่าเขียนลงในสมุดสำรวจของเธอว่า วันนี้เราไม่ได้เจอแค่ป่าที่เปล่งแสง แต่เราได้เจอมิตรภาพที่เปล่งประกายยิ่งกว่า ตากิหลับไปข้างๆแคมป์ไฟ และตากอดกอดตุ๊กตาแน่นในอ้อมกอด ท่ามกลางเสียงเพลงแผ่วเบา ลาลาลา ดวงดาวเต้นรำ ลาลาลา ใจเราก็เช่นกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เปิดใจต้อนรับคนใหม่ และพร้อมที่จะแบ่งปันความสนุก การมีมิตรภาพสามเส้ากัน จะทำให้ทุกคนมีประสบการณ์ที่หลากหลาย และรวบรวมความรู้สึกที่ดี ไว้เป็นทรัพย์สมบัติที่แท้จริง ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ